ค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ หลังจากนักเรียน ล้างกระเทียมตัดแต่งให้สวยงามแล้วนะคะ แล้วก็ ส่งขึ้นให้มันสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ นักเรียนก็แมวเหมียวอย่ามาใกล้ นักเรียนก็ แมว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  นักเรียนก็ ไอ้เจ้าแมวเนี่ย นักเรียนก็เอามาเรียงใส่ในขวดโหลนะคะแล้วถ้าเราต้องการความสวยงามก็ขวดโหลที่มัน ที่มันใหญ่กว่านี้นิดนึง อันนี้เป็นขวดโหลขนาดเล็กนะคะ เรียงเสร็จแล้วก็น้ำน้ำที่เราทำอะค่ะ น้ำประกอบด้วยเกลือน้ำตาล แล้วแต่เราจะชอบรสไหนนะคะ ถ้าให้ออกหวานก็ใส่หวานมากกว่าเค็ม ถ้าอยากเอาเป็นดองมันจะมีดองเค็มกับดองหวาน แต่น้ำกระเทียมดองโดยส่วนใหญ่จะออกหวานนะคะ เพื่อที่เราจะทำน้ำยำได้นะคะจะไปใส่ในส้มตำตำป่านะคะ อันนี้ก็เราก็จะปิดฝาให้สนิทนะคะ ปิดฝาให้สนิทนะคะเราก็จะได้ กระเทียมดองนะคะ วันนี้ก็ดองอยู่สองอันนะคะ อันนี้ก็เป็นไข่นะคะ อันนี้เป็นไข่ นะ ถ้าเราถ้าเราซื้อที่ตลาดนะที่มันสำเร็จอยู่แล้วนะมันจะฟองละแปดบาท แต่ถ้าเราทำเองนะต้นทุนเราก็ประหยัดไปอีกนะคะ วันนี้มีสอง สองงานนะคะ สำหรับคุณครูก็อยากให้นักเรียนได้รู้จักวิธีการดองนะคะ แล้วก็ เป็นการถนอมอาหาร เป็นการแปรรูปสินค้า ให้เรามีเพิ่มมูลค่าเพิ่มนะคะ สวนผักที่บ้านของเรามันอาจจะ เราอาจจะขายไม่หมดในวันหนึ่งวันหนึ่งขายไม่หมด เราก็สามารถเอามาแปรรูปได้นะคะ อันนี้ สวยๆ เดี๋ยวต่อไปคลิปต่อไปก็จะเป็นการคั้นส้ม ผัก ใบกระเทียมใส่กับกะหล่ำปีนะคะกะหล่ำปีอันนี้ปลูกเองนะคะ นี่ปลูกเอง นะคะ อันนี้ก็ปลูกเองนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นการคั้นส้มค่ะ แต่อันนี้เป็นการดอง ดองหวานดองเค็ม อันนี้ไข่เค็ม อันนี้กระเทียมดองอ่า สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ นักเรียน สวัสดีค่ะ